ซ่งหยุนเซียงการกลับมาของฮีโร่ตอนที่ 172
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
พลังของท่านผู้สูงส่งนั้นไม่อาจหยั่งรู้ได้จริงๆดูสิเขายังสามารถเปลี่ยนสีของแม่ทัพวิญญาณดาราอาปิงได้อย่างอิสระอีกด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่แผนการให้เราหลอกศัตรูของเราในเมืองประติมากรรมทรายมันถึงได้ผลขนาดนั้น ระวังด้านหลัง ฮะด้านหลังงั้นเหรอ ฮะน่าแปลกใจจริงๆไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนี่มันยังเคลื่อนไหวอยู่ได้ ระวังตัวไว้ด้วยถึงแม้ว่าสัตว์ร้ายตัวนี้จะไม่ได้แข็งแกร่งมากแต่มันก็ไม่ใช่เป็นสัตว์ร้ายที่สามารถจัดการได้ง่ายๆการจะสังหารมันได้จะต้องโจมตีไปที่แกนกลางของมันเท่านั้นถ้าเราโจมตีไปที่ส่วนอื่นๆของมันมันอาจจะแกล้งตายเพื่อรอจังหวะในการลอบโจมตี เข้าใจแล้วครับขอบคุณท่านผู้ยิ่งใหญ่มากที่ชี้แนะครับ เอาล่ะตอนนี้ไม่มีศัตรูเหลืออยู่อีกแล้ว ว้าวว้าวว้าวพี่สาวที่เหมาเก่งสุดๆไปเลย นี่มันเป็นพลังแบบไหนกันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว พี่สาวที่เหมาทรงพลังมากฉันอยากลองดูพลังแบบนี้บ้างจัง สถานการณ์ของนายท่านในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะ แต่คงจะไม่เป็นไรหรอกพวกเขาก็คงจะไม่ต้องการความช่วยเหลือจากฉันหรอกใช่ไหม เอ๊ะ นั่นการต่อสู้จบลงแล้วเหรอ นายท่านต้องการให้ตี้เหมาช่วยเหลืออะไรอยู่อีกหรือเปล่า ไม่เป็นไรตอนนี้สัตว์ร้ายที่อยู่ใกล้เคียงได้ถูกจัดการไปหมดแล้ว ดังนั้นตอนนี้เธอก็สลายร่างได้แล้วนะ เข้าใจแล้วค่ะ สลาย ย่า ว้าวว้าวเป็นพี่ตี้เหมาจริงๆด้วย พี่สาวตี้เหมาบอกหน่อยสิเมื่อกี้คุณแปลงร่างเป็นมายักษ์ตัวนั้นได้ยังไงกันพี่สาวตี้เหมาคุณเปลี่ยนร่างแบบนั้นได้ยังไงกันคุณสอนฉันหน่อยได้ไหม <laughs> เรื่องนั้นนะหรอ คือว่ามันคือสัตว์อสูรวิญญาณดาราม้าเปลวเพลิงมันเป็นของที่นายท่านมอบให้กับฉัน เฮ้อถึงแม้จะมีการต่อสู้เสียงดังถึงขนาดนี้แต่ว่าบรรพบุรุษเทพเขาก็ยังหลับได้แบบสบายๆเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าฉันแบกเทพแห่งการหลับอยู่บนหลังแบบนี้ต่อไป นั่นมันไม่ได้หมายความว่าแม่ทัพวิญญาณดาราของฉันจะได้รับเกราะป้องกันขั้นเทพคุ้มครองหรอกเหรอ เมื่อนายพลวิญญาณดาราของฉันได้รับบาดเจ็บหรือว่าแตกสลายเมื่อชีวิตของฉันถูกคุกคามอยู่ในอันตรายราชาปีศาจกระทิงที่หลับอยู่ก็จะปรากฏตัวออกมาและโจมตีศัตรูทั้งหมดโดยอัตโนมัตินี่มันเท่ากับว่าฉันกำลังเข้าสู่สภาวะอยู่ยงคงกระพันเลยนะสินี่มันยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยแฮะ คิดอะไรดีๆออกแล้ว ฉันคงจะต้องหาทางเก็บเจ้าโลลิความจำเสื่อมคนนี้ไว้ข้างกายของฉันสินะ นี่คือคนที่เสียชีวิตจากการที่ถูกสัตว์ร้ายโจมตียังมีอีกหลายคนที่ไม่มีศพค่ะ บ้าเอ้ยบ้าเอ้ย ใจเย็นก่อน ครับท่านผู้สูงส่ง ทั้งหมดมันเป็นเพราะความไร้ประโยชน์ของผมเองครับ แม้กระทั่งว่าผมนั้นได้รับพลังจากแม่ทัพวิญญาณดาราเอาปิงมาแล้วและผมก็ได้สาบานเอาไว้แล้วว่าผมจะใช้พลังของแม่ทัพวิญญาณดาราเอาปิงปกป้องทุกคนให้ได้ แต่ว่า แค่ตอนนี้ แม้กระทั่งตอนนี้ผมก็ยังไม่สามารถปกป้องคนของผมต่อหน้าผมได้เลยครับ มันเป็นเรื่องจริงที่ท่านผู้อาวุโสเผ่าปีศาจได้กล่าวเอาไว้ ว่านายพลวิญญาณดาราก็คือพลังในการต่อสู้กับสัตว์ร้ายแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเหมือนกับประกายไฟที่ดึงดูดพวกสัตว์ร้ายด้วยเป็นเพราะผมเดินทางมาหาพวกเขามันทำให้ผมได้ดึงดูดสัตว์ร้ายที่นอนหลับไหลอยู่ใต้พื้นดินทำให้พวกเขาต้องตายสัตว์ร้ายนี่มาฆ่าพวกเขาเพราะผม ไม่ มันไม่ใช่ความผิดของนาย เราจะละทิ้งแสงสว่างเพียงเพราะว่าแสงสว่างนั้นดึงดูดพวกแมลงที่บินเข้าหาได้อย่างไรกัน เพราะคนในเผ่าพันธุ์ปีศาจส่วนใหญ่พวกเขาเกิดมาโดยไม่มีเส้นเลือดวิญญาณและไม่มีพลังต่อสู้กับสัตว์ร้ายได้พวกเขาจึงได้ละทิ้งอารยธรรมและใช้ชีวิตอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเพื่อซ่อนตัวอยู่ให้ห่างไกลจากภัยอันตรายจากโลกใบนี้แต่ในทางกลับกันบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์มนุษย์ พวกเขาเลือกเส้นทางแห่งอารยธรรมเพื่อที่พวกเขาจะได้ขยายอาณาเขตของตนเองต่อไป และได้อยู่ในโลกที่ถูกบุกรุกโดยสัตว์ร้าย อย่าโทษตัวเองทั้งหมดโดยเด็ดขาดเพราะนั่นจะทำให้จิตใจของนายสั่นคลอนและสร้างบาดแผลให้กับนายโดยไม่จำเป็นในโลกใบนี้ผู้ที่อ่อนแอจะถูกกำจัดมันเป็นกฎดั้งเดิมที่อยู่ภายใต้กฎของสวรรค์อยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะคลื่นสัตว์ร้ายเครือข่ายดวงดาวแม่ทัพวิญญาณดารา ผู้อ่อนแอจะถูกกำจัด เป็นไปได้ไหมว่า ไม่ ทำไมมันเหมือนกันแบบนี้ ท่านผู้สูงส่งเป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอครับ เปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก เมื่อกี้จู่ๆฉันก็รู้สึกได้ว่าฉันได้ค้นพบเบาะแสสำคัญอะไรบางอย่างขึ้นมาได้แต่พอมาคิดคิดดูดีๆมันก็เหมือนกับว่ายังจับใจความอะไรสำคัญไม่ได้อยู่ดี ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้เรียกทุกคนมารวมตัวเดี๋ยวฉันจะสร้างแนวป้องกันและพวกเราทุกคนจะพักกันข้างในนี่ แน่ๆทุกคนมานี่เร็วเข้ามารวมตัวกันตรงนี้ เอ๊ะนี่มันความเร็วในการฟื้นฟูพลังวิญญาณของฉันเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก วิธีของท่านผู้สูงส่งนี่ไม่อาจยังรู้ได้จริงๆเขามีอะไรให้ฉันตกตะลึงโดยตลอด เยี่ยมจริงๆความรู้สึกแบบนี้ตอนนี้พลังวิญญาณของฉันฟื้นตัวมาอย่างรวดเร็วเลย
นายท่าน นายท่านคะ นายท่าน นายท่านคะ นายท่านคะ
เฮ้อ
นายท่านคะ นายท่าน นายท่านคะ นายท่านคะ
เอาเฮ้ยนี่พวกเธอคิดจะทำอะไรกันมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
นายท่าน นายท่าน พวกเราจะประพฤติตัวดีๆ ได้โปรดยอมรับให้พวกเราเป็นสัตว์ขี่ของคุณด้วยเถอะ ใช่ใช่ใช่แล้วล่ะนายท่าน พวกเราก็อยากจะแข็งแกร่งเหมือนกับพี่สาวตี้เหมา พี่สาวตี้เหมานั้นเป็นคนที่หน้าอกใหญ่ไร้สมอง นายท่านจะต้องเปลืองพลังงานกับเขามากแน่ๆ มาใช้พลังงานกับพวกเราดีกว่านะคะ พวกเราจะเชื่อฟังนายท่านเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ออกไปออกไปออกไปเลยไป ขนของพวกเธอยังไม่ขึ้นมาเต็มที่เลยด้วยซ้ำออกไปเลยนะออกไปให้พ้น
เฟยเอ๋อเมื่อกี้เธอว่าอะไรฉันนะ เมื่อกี้เธอว่าใครหน้าอกใหญ่ไร้สมอง หยุดนะ อย่าวิ่ง หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย นายท่านช่วยฉันด้วย
หลังจากนั้นตอนเวลากลางคืน
หืม นี่มันเสียงฝีเท้า อาจารย์ผีหลอกผีหลอก ใจเย็นก่อน มีอะไร เกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ นั่นมัน เจ้าหมอนี่ ไอ้เจ้าหน้าปลาดุกไม่ใช่เหรอ
ผมเองครับผมเองครับนี่ครับเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้นี่ครับแบบนี้ครับแล้วก็เป็นแบบนี้ครับ
ฮะ นี่นายจะบอกว่านายไปเจอแหล่งน้ำและนายก็เก็บน้ำพวกนั้นไว้ในปากของนายเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับถูกต้องแล้วครับสมแล้วที่เป็นองค์ชายสุดที่เคารพของผมผมเก่งใช่ไหมครับ
เอาละเรียบร้อยแล้วใส่น้ำเข้าไปในนี้ได้
เรียบร้อยแล้วครับ น้ำทุกคนสามารถดื่มกินได้เลยครับ
เออ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เอาปลาที่หลานลีอมมาย่างกินกันนะขอรับ
หืม หอมจังเลย
สวัสดีครับนายน้อยส่งในที่สุดคุณก็เปิดโทรศัพท์ของคุณสักที ทุกอย่างทางด้านนั้นเป็นไปด้วยดีหรือเปล่าครับ ลุงมู่เกิดอะไรขึ้นทำไมสัญญาณของคุณถึงไม่ค่อยชัด มันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณอยู่ในสนามรบเลยเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้เมืองยงอันกำลังถูกโจมตี เปล่าครับเปล่าครับนายน้อยโปรดวางใจได้ขณะนี้พวกเราอยู่ในซากปรักหักพังของเมืองเซียวหลิงซึ่งอยู่ห่างจากเมืองยงอันไปทางทิศตะวันออก80 ไมล์ ตอนนี้เรากำลังทำการทดสอบแม่ทัพวิญญาณดาราทั่วไปสไตล์เวยหยวนที่ได้รับการปรับปรุงโดยนายน้อยนะครับ การทดสอบในตอนนี้จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างองครักษ์เมืองเว็บสไตล์เวยหยวน50 คนกับองครักษ์เงาตระกูลซ่ง5 คนครับ ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะองครักษ์เงาของตระกูลซ่งพวกเขาเหล่านั้นต่างก็แข็งแกร่งและเป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดทั้งนั้น วิญญาณดาราทั่วไปสไตล์เวยหยวนองครักษ์เงาของตระกูลซ่งประเภทการต่อสู้พิเศษ
ท่านสามารถสนับสนุนช่องค่าแปลค่ายาแก้เจ็บคอได้ในวันนี้เบอร์โดเนท 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ